อาทินะคะก็อย่างที่บอกไปมีคณะหลอมรวมนะคะประชาชนของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช นายนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขาจากกลุ่มประชาชนคนไทยที่มีการจัดกิจกรรมที่ลานคนเมืองแล้วก็ประกาศว่าจะมีการมาทำกิจกรรมที่ทำเนียบรัฐบาลหากพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ลาออกจากตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะและก็ในวันเดียวกันกลุ่ม สิบสี่ ขุนพลราษฎรก็มีการจัดกิจกรรมขีดเส้นตายและเผด็จการบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่แจ้งไปแล้วก็จะมีการเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเริ่มเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะคะนอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกากลุ่มราษฎรไล่ลุงนะคะแล้วก็คนแดงปฏิวัติที่จัดกิจกรรมบริเวณแยกราชประสงค์ก็จะมีการเคลื่อนขบวนมายังทำเนียบรัฐบาลซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการออกคำสั่งจากสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งเรื่องนะคะห้ามรถบรรทุกชนิดเดินห้ามหยุดหรือว่าห้ามจอดรถทุกชนิดเป็นการชั่วคราวบริเวณถนนรอบทำเนียบรัฐบาลค่ะระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ โดยทางด้านของคุณอนุชากล่าวว่านายกรัฐมนตรีแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการสั่งการอะไรเพียงแต่ให้ทุกฝ่ายเนี่ยเฝ้าระวังเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ความไม่สงบเรียบร้อยค่ะก็ตอนนี้นะคะบรรยากาศล่าสุดบริเวณรอบทำเนียบรัฐบาลตำรวจก็ยังคงมีการปิดการจราจรบริเวณถนนพิษณุโลกแต่ก็มีแล้วก็มีการนำตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะคะมาปิดเพียงบริเวณถนนพระรามที่ห้าบริเวณหน้าศาลกรมหลวงชุมพรถึงบริเวณทางเข้าสะพานอรไทยและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการนำเอารั้วเหล็กนะคะมาเตรียม standby เอาไว้เนี่ยบริเวณทางด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ก็บรรยากาศนั่นแหละครับก็มีความพร้อมตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับ
อืม
ก็ดูวันนี้ว่าตอนเย็นๆฝนจะตกไหม
ใช
คือเมื่อ่วัน เมื่อวันเสาร์เนี่ยคนเยอะคนเยอะไม่ใช่ม็อบนะครับท่านผู้ชม
อืม
ก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนี่ยก็ไม่อยากเอ่ยนามท่านนะนะ
ค่ะ
ก็ไปโพสต์ไปเคลมนะนะ
อืม
ว่าไอ้ คนรุ่นใหม่ที่ไปชมดนตรีที่ลานคนเมืองคุณบูนาไปกันเยอะเนี่ยนั้นแน่นเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือเขาจัดงาน จัดงานเกี่ยวกับดนตรี
ใช
เกี่ยวกับ่ศิลปะนะแต่ทีนี้ก็
อืม
มีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็ไปเคลมว่าม็อบจุดติดแล้ว แล้วก็เอาภาพเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ
อืม ค่ะ
ไปเคลมว่าม็อบติดแล้ว
อืม
ซึ่งไม่ใช่
อันนั้นคือเขา
เพราะในวันที่ยี่สิบสองในวันต่อมาวันอาทิตย์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ไอ้วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ่ายี่สิบในวันเสาร์โทษ
อืม
พอยี่สิบเอ็ดวันอาทิตย์นี่ฝนมันตก
อืม
ผมยังชมการไลฟ์สดของคุณนิติธรนกเขา กับคุณตู่จตุพร แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ปราศัยกันก็ฝนมันตกตลอด
ก็ไม่มีใครอยู่นะคะ
นั่นแหละครับ คนก็น้อยสองสามร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคน
อืม
มันตกกับฝนมันตก คือฟ้าดินก็ไม่เป็นใจนะบรรยากาศไม่เป็นใจ นั่นแหละครับดังนั้นมันก็เลยวัดอะไรกันไม่ได้แต่วันนี้แหละครับก็ผมถึงว่าไม่รู้ฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับ
อืม
แต่ว่าการ ดูแลการอะไรต่างๆก็เข้มข้น คือก็ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่ของเขาอะนะ
อืม
ส่วนที่ทำเนียบวันนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
นี่คุณเล็กวัฒนานาน่วมไปโพสต์วันนี้คุณปูนาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ว่าประชุมครม.วันนี้เนี่ยบิ๊กตู่นะ งดแถลงข่าว ปกติบิ๊กตู่ประชุมครม.เสร็จเนี่ยนะก็แจกแถลงข่าว ทุกครั้งไป สรุปสั้นๆที่เป็นไฮไลท์ไฮไลท์เดินมาแถลงข่าว
ค่ะ
แล้วก็แถลงเฉยๆบ้างตอบคำถามบ้าง
อืม
นะแล้วแต่ แล้วแต่เป็นบางกรณีบางวันไป แต่นี่คุณเล็กวัฒนาบอกว่าบิ๊กตู่งดแถลงข่าวหลังประชุมครม.แจงที่ไม่พูดเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรอื่นนะเพราะเจ็บคอ
อืม
แล้วก็ยังยิ้มแย้มทักทายนักข่าวนะยิ้มทะลุแมส แต่ไม่ตอบ ว่ามั่นใจรอดแปดปีหรือไม่ ได้แต่เลิกคิ้วเป็นยังไงเลิกคิ้วเนี่ย
อืม อาการเหมือนแบบยักคิ้วเลิกคิ้วอืม
ยักคิ้วใช่ไหม ก่อนเตรียมออกจากทำเนียบ นะ แล้วก็ยกเลิกการรับทูตวาติกันบ่าย ก่อนม็อบมา
ใช่ค่ะ
นี่นะก็เป็นหนึ่งในบรรยากาศ ส่วนในครม.เนี่ยเขาก็มีการประชุมหารือกันเหมือนเดิม นะครับมีการประชุมครม.กัน แล้วก็ตอนเสร็จครม.
ค่ะ
ก็มาประชุมกันที่ห้องเหลืองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ห้องเหลืองก็เป็นปกติแหละครับก็จะมีบิ๊กบิ๊ก แกนนำคนสำคัญ นะ
อืม
ทั้งบิ๊กป๊อกบิ๊กป้อมก็ไปด้วยใช่ไหมเห็นข่าวแวบๆเมื่อกี้
ก็เนี่ยค่ะก็หลังจากที่ พลเอกประยุทธ์นะคะมีการพูดกับผู้สื่อข่าวว่าสิ่งดีๆที่เกิดกับประเทศของเราเพราะฉะนั้นก็จะช่วยกันทำต่อไปแล้วกันนายกก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลในการให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานเดินหน้าได้ในทุกมิติเพราะปัญหามันเยอะในขณะนี้ปัญหาภายในก็ลดลงมาสักหน่อยนะคะ ต่อจากนั้นทางด้านของพลเอกประยุทธ์ก็มีการเดินทางไปยังห้องรับรองสีเหลืองนะคะที่ตึกสันติไมตรีซึ่งก็มีทางด้านของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่งรออยู่ก่อนที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีจะตามเข้าไปหารือด้วยโดยมีรายละเอียดว่าทั้งสามคนนะคะได้มีการพูดคุยกันถึงสถานการณ์น้ำท่วมในปัจจุบันโดยมีการพูดถึงปมวาระโดยไม่มีนะคะคุณผู้ชมเน้นนะโดยไม่มีการพูดถึงปมวาระแปดปีแต่อย่างใดทางนี้ใช้เวลาพูดคุยกันเนี่ยประมาณยี่สิบนาทีก่อนที่จะเข้าห้องประชุมของครม.ค่ะ อืม
อ๋อนี่ก่อนประชุมครม.
ค่ะ
นี่นะฮะ
อืม
แล้วก็ตอน สิบโมงห้าสิบ อันนี้ก็เป็นข่าวอื่นนะอันนี้
ที่ว่าแจ้งยกเลิกกำหนดการของเอกอัครราชทูตนะคะเอกอัครสมณทูตค่ะแห่งนครรัฐวาติกันก็ตอนแรกว่าจะมาอำลานายกรัฐมนตรีนะคะแต่ก็มีการแจ้งยกเลิกกำหนดการไป
ใช่ใช่ ก็ดูอาการแล้วเนี่ยคือโดยในเชิงของการข่าวนี่ก็ รัฐบาลเองก็ไม่ถึงกับ มีความวิตกกังวล สักเท่าไหร่นักกรณีม็อบที่จะมาล้อมทำเนียบที่จะมาร้องนะครับ คือจุดยืนของกลุ่มหลายกลุ่มนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มหลอมรวม ของคุณนกเขาคุณจตุพรเนี่ยก็ประกาศชัดเจน
อืม
ว่าเที่ยงคืนวันนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยหมดวาระการดำรงตำแหน่งนายกต้องสิ้นสุดแล้ว
อืม
คล้ายๆพรุ่งนี้เช้านี่ห้ามมาทำงานแล้วคุณปูนา
อืมค่ะ
แล้วก็วันก่อนโน้นอย่างที่ ผมกับดรเวทินวิเคราะห์เมื่อวันศุกร์ก็ คุณไพศาลถึงขั้นลั่นว่า นะ หลังวันที่ยี่สิบสามคือวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะ คุณชวนหลีกภัยต้องเรียกประชุมรัฐสภา เพื่อเลือกนายกคนใหม่นะไปถึงขนาดนั้น นะแต่เหตุการณ์บ้านเมืองคงไม่ไปถึงขนาดนั้น ไฮไลท์จริงๆนะเอาเอาเรื่องม็อบก่อน
อืม
คือดูแล้วเที่ยวนี้นี่ ถ้าเราประเมินนะครับ วันก่อนสวสมชายก็โพสต์ทำนองนี่ อาจจะใช้คำนั่นหน่อยนะว่าม็อบคงจะหลอมแหลม สมชายแสวงการนะนะโพสต์ใน Facebook ของตัวเองของท่านนะนะ แต่ถ้าเราดูกระแสจริงๆวันนี้ นะ ไม่ใช่นี่ครับไม่ใช่ อ่านะอันนี้คนละเรื่อง แต่ถ้าเราดูจริงๆนี่ มวลชนก็คงจะมีไม่มากนะ ถึงแม้จะมีนักการเมืองให้ความเห็นกันเยอะนะคุณบูนา ในวันนี้นี่ก็มีคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกทมโฆษกพรรคเพื่อไทยก็
ค่ะ
แถลงการโน่นนี่นั่นนะ
อืม
แล้วต้องยอมรับ
ค่ะ
ทั่วไปเป็นหลักนิติธรรม อะไรประมาณนี้นะคือแถลงการก็คือคล้ายๆว่าบิ๊กตู่หมดเวลาแล้ว
อืม
แต่ ผมจะให้ดู โพสต์สำคัญของที่เป็นเราจับสัญญาณได้ประการหนึ่งว่า คือม็อบเที่ยวนี้จะไม่มากหรอกครับ
ใช่ค่ะ
มันดูชื่อ เจ็ดแปด กลุ่มมันน่ากลัวจริงแต่กลุ่มละคนเหล่านี้ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับยกเว้นกลุ่มทนายนกเขา
อืม
กับจตุพรเนี่ยนะ กลุ่มอื่นก็ออกเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็มีลักษณะต้องใช้คำว่า
ใช่ค่ะ
บางกลุ่มนะไม่ใช่ทุกกลุ่ม บางกลุ่มเนี่ยมันลักษณะเป็นอนาธิปไตย
อืม
คล้ายๆว่า วินวิน แปนแปนอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
คล้ายๆทะลุแก๊สทะลุฟ้าอะไรประมาณนี้คือมาเร็วไปเร็วแล้วก็เสียงดังหรือว่าใช้ความรุนแรงเนี่ยนะ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนี่เขาจะ ที่ที่จะเคลื่อนไหวกันอย่างกลุ่มนกเขาอย่างเนี้ยเขาจะเคลื่อนไหวไปแล้วก็คงไปปักหลักพักค้างไปปราศัยกัน นี่นะอันนี้เมื่องานก่อนโน้นนี่นะ
อืม
ที่เมื่อกี้ที่เกริ่นว่า พรรคการเมืองไม่น่าจะเล่นด้วยเท่าไหร่นี่นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ
อืม
ถึงแม้นี่ดรโฆษกพรรคนะเมื่อกี้ธีรรัตน์จะมา จะมากดดันมาโน่นนี่นั่นรวมทั้งคนอื่นๆด้วยนะหลายคนซึ่งเราขี้เกียจเอามาอ่าน
ค่ะ
แต่โพสต์สำคัญเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยคือ ว่าที่แคนดิเดตนายกคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย ที่ชื่อ เศรษฐาแสนสิริ
อืม
โพสต์เลยใช่ไหมคุณปูนา
ใช่ค่ะ ก็เป็นใน Twitter นะคะ
เออ
บอกว่าอย่าเดินเลยครับ ก็คือในกรณีที่จะแบบมีการจัดม็อบกันลงถนนนะคะ ก็เลยออกมาพูดว่าอย่าเดินเลยครับ เดี๋ยวเขาเอามาเป็นข้ออ้างในการใช้กำลังให้การเปลี่ยนถ่ายอำนาจเป็นไปตามกลไกของประชาธิปไตย อย่างช้าก็อีก เจ็ด เดือน ประชาชนทุกคนก็จะได้ออกมาใช้สิทธิ์แล้ว รักใครชอบใครก็กาคนนั้นนะคะ
นี่นะฮะ
แล้วก็มีการเนี่ยแหละค่ะ แชร์เขาเรียกว่าทวิตอีกทีหนึ่งนะคะ ของอีกทวิตเตอร์หนึ่งว่าโฆษกเพื่อไทยไม่เห็นด้วย เดินขบวนไล่นายกห่วงเปิดทางทหารยึดอำนาจ
คือคุณเศรษฐาไม่ใช่เป็นบุคคล no name นะนี่เป็น somebody เป็น ถ้าในเชิงข่าวลึกๆนี่
ค่ะ
ตอนนี้ถือว่ายังเป็นลำดับสองคนที่จะถูกชูเป็นนายกของพรรคเพื่อไทยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
นะ ลำดับหนึ่งแน่นอนแหละคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ลำดับสองคนนี้แหละครับ อนาคตจะเปลี่ยนหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ตอนนี้ยังเป็นเต็ง มาที่คุณเศรษฐาแสนสิรินี่แหละครับทวีสินนี่นะฮะ
อืม
คนที่สามก็คงจะเป็นหมอชลน่าน นี่เดานะเดา แต่เบอร์หนึ่งแน่นอนแหละอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร นี่คือสัญญาณสำคัญดังนั้นนี่ ม็อบนี่จะไม่มีเป็นหลักหมื่นหรือหลักห้าพัน หรือหลายหมื่นแน่นอน ตราบใดที่พรรคการเมืองไม่เข้าไปยุ่ง
อืม
นะ แล้วพรรคก้าวไกลแหละครับท่านผู้ชม พรรคพรรคก้าวไกลนาทีนี้ก็ออกอารมณ์เดียวกับพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ คนรุ่นใหม่ ที่ไปงานดนตรีงานศิลปะ ที่เวทีคนเมืองเมื่อวันเสาร์คุณปุณะ อันนั้นแหละผมอนุมานว่าเป็น เป็นกองเชียร์ของพรรคก้าวไกล
อืม
เยอะ
ค่ะ
เป็น new voter คนเหล่านั้นเนี่ยคือออกไปแนวนั้นแล้ว มันก็เป็นสัญญาณคล้ายๆเหมือนกันว่า ตอนนี้เขากำลังค้นหาว่าไอ้การทะลุแก๊สอย่างนี้ไม่ใช่แนวทางแล้วลึกๆนะ
ค่ะ
แต่ทำไปก็เพื่อกดดันเท่านั้นแหละเป็นสัญลักษณ์ จริงๆแล้วถนนทุกสายเนี่ยมุ่งสู่การเลือกตั้ง
อืม
นี่แนววิเคราะห์นะครับ ฝ่ายความมั่นคงเองก็ประเมินคล้ายๆอย่างนี้แหละ ว่าจริงๆอ่ะคือพรรคเพื่อไทยต้องการเลือกตั้งเขาอยากเผด็จศึกบิ๊กตู่ด้วยการเลือกตั้ง
อืม เพราะว่าเขาได้บัตรสองใบมาแล้ว
เขาได้ร้อยหารแล้ว
อืม
อะไรประมาณนั้นนะครับ คุณเศรษฐาถึงว่านี่ออกไปนะเดี๋ยวไปเยี่ยวเยี่ยวเกิด น้ำพึ่งหยดเดียวเกิดจลาจลขึ้นมานี่ เกิดบ้านเมืองมันจลาจลอีกทหารก็จำเป็นอีกดังนั้นนี่เขาต้องการให้มันเดินไปจะถึงอยู่แล้วอีกเจ็ดเดือนนี่
อืม อืม
นี่เศรษฐาแสนสิริว่าเอาไว้นี่นะฮะ
อืม
ดังนั้นแนวโน้มสถานการณ์ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสาเหตุที่บอกไม่อยากให้ออกไปแล้วก็เกิดการปะทะเพราะว่ามันจะอาจจะไม่ได้มีแค่กลุ่มที่ไปไล่นายกเท่านั้นที่ออกมากลุ่มเดียวนะคะเพราะว่าทางด้านของอดีตอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงนะคะทางด้านของคุณอานนท์แสนน่านเองเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
อ่า ทีนี้ ทางฝ่ายคุณแลมโบ้เนี่ย
อืม
คุณอานนท์แสนน่านที่คุณปูนาว่าเนี่ยเขาก็หึ่มเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ทางด้านของคุณอานนท์แสนน่านนะคะอดีตประธานหมู่บ้านแสดงแห่งประเทศไทยก็ออกมาร่วมกันกับทางด้านของคุณนิตยานาโลหรือว่านักสู้ป สี่นะคะอดีตประธานหมู่บ้านแสดงภาคอีสานแล้วก็มีทางด้านของนายสมชัยแสงทองอดีตประธานหมู่บ้านแสดงภาคเหนือมีนายทวีประหยัดอดีตประธานหมู่บ้านแสดงภาคใต้แล้วก็มีนายไวทิตสิริสุวรรณอดีตประธานหมู่บ้านแสดงภาคกลางก็ได้ออกมารวมตัวกันนะคะเปิดเผยว่าวันนี้เนี่ยพวกเราได้มีการยกฐานะเปลี่ยนจากหมู่บ้านเสื้อแดงมาเป็นหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันนะคะเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินลบล้างความผิดพลาดที่พวกตนเคยกระทำมาพร้อมภารกิจการเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันทั่วประเทศไทยเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยที่มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จนพวกเราทราบว่าคนที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันและทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหรือว่านายกลุงตู่ซึ่งเป็นนายทหารที่มีความรักสถาบันยิ่งกว่าชีวิตนายอานนท์กล่าวว่าวันนี้ตนได้ประสานงานแต่ละภาคให้มีการส่งสัญญาณไปยังประธานหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัดต่างๆแล้วถ้ามีการยกมวลชนกลุ่มเล็กๆน้อยๆมาขับไล่นายกลุงตู่แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองป่วนบ้านป่วนเมืองกันพวกตนก็พร้อมที่จะยกทัพเข้ากรุงเทพเพื่อปกป้องนายกรัฐมนตรีคนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งที่ผ่านมาพวกเราได้ใช้ความอดทนอดกลั้นมามากพอแล้วแต่แปลกที่กลุ่มคนพวกนี้ยังไม่ยอมกลัวกฎหมายบ้านเมืองกันเลยแล้วยังมาอ้างอีกว่ามีคนเสื้อแดงคนเสื้อเหลืองมาสนับสนุนกันเป็นจำนวนมาก จากที่ผ่านมาก็เห็นกันอยู่แล้วแม้ฟ้าดินก็ยังไม่เป็นใจแต่ถ้ามาจริงพวกเราก็พร้อมม็อบชนม็อบถ้ามันบานปลายก็จะให้ทหารเข้ามาเกี่ยวข้องอีกเหมือนกับในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาพวกคุณยังจะทำลายประเทศไทยกันอีกหรืออย่างไรนะคะและก็บอกว่ากลุ่มที่ไม่หวังดีต่อประเทศชาติรวมกลุ่มเพื่อที่จะต้องการล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพวกเราเห็นแล้วนะคะว่าก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะที่ผ่านมานายกลุงตู่ทำอะไรให้กับประเทศและประชาชนจำนวนมากแม้ว่าจะเดินทางไปทางภาคไหนหรือจังหวัดไหนประชาชนก็แห่มาต้อนรับเป็นกำลังใจต่างพากันตะโกนนายกตู่อยู่แล้วรวยไม่ หรือไม่ก็นายกตู่อยู่ยาวนั่นก็คือความชัดเจนที่ นายกมาจากการเลือกตั้งไม่โกงกินบ้านเมืองภาษีอากรของประชาชนสามารถพัฒนาประเทศไทยจนเจริญก้าวหน้าประชาชนอยู่ดีกินดีปราศจากความทุกข์นะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยนะคะบอกว่า ผมก็เคยอยู่กับนายกรัฐมนตรีมาแล้วหลายคนแต่ไม่เคยเห็นนายกคนไหนที่ทำงานเพื่อประชาชนและประเทศชาติได้ดีอย่างแท้จริงพวกตนตัวแทนประชาชนสี่ภาคจึงขอสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเพื่อประชาชนและประเทศชาติค่ะอืม
ก็เป็นธรรมดาแล้วครับ เพราะกลุ่มคนเหล่านี้เขาก็เป็นเมื่อก่อนก็เป็นม็อบเหมือนกันแล้วครับคุณอานนท์คุณแลมโบ้
อืม
นี่ก็เป็นปีของกลุ่มพรรคเทิดไทย นะฮะทีนี้นี่ไฮไลท์อยู่ตรงไหนท่านผู้ชม ไฮไลท์ก็คือตอนนี้เรื่องเนี่ยนะ ที่ฝ่ายค้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคนเขายื่นผ่านประธานชวนหลีกภัยนี่ ขอให้นายก ยุติการทำหน้าที่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะเขาถือว่าแปดปีของลุงตู่นั้นจบแล้วจบคืนนี้ เที่ยงคืนเป้งจบเลยลุงตู่ห้ามทำงานต่อ ท้ายหนังสือของฝ่ายค้านนี่ หนาสิบหน้าเก้าหน้านี่ก็คือขอให้พลเอกประยุทธ์ยุติการทำหน้าที่
อืม
เรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับจะใช้เวลา บางคนก็วิเคราะห์ว่าสองเดือนบางคนก็บอกว่าเดือนครึ่ง บางคนก็ไล่ไทม์ไลน์นะวันนี้รับหนังสือ ข้างล่างก็ต้องให้องค์ประชุมชุดหนึ่งทำหน้าที่ชงเรื่องขึ้นไป แล้วก็ชุดใหญ่ก็จะมาประชุมกันว่าจะรับหรือไม่รับเรื่อง
อืม
นะรับไว้พิจารณาหรือไม่ ไอ้ตอนนี้เขาสแตมป์รับเนี่ยไม่ใช่รับ ไม่ใช่ศาลรับแล้วนะครับ อันนี้แค่หนังสือไปถึง
ค่ะ อืม
สแตมป์รับเอาไว้ลงเลขรับ แต่ศาลจะรับไว้พิจารณาหรือไม่นี่มันต้องเป็นองค์ประชุมเก้าคนหรือครบองค์ประชุมของเก้าคนนะครับ แล้วก็พิจารณากันว่า โอเครับไว้พิจารณา
อืม
รับไว้พิจารณาคือจะต้องมา ดูข้อกฎหมายข้อเท็จจริงใช้เวลากันตามกฎ กติกานะครับ
ค่ะ
นั่นคือรับไว้พิจารณา นะครับไม่ใช่ลงเลขรับนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะต้องใช้เวลาทั้งนั้นแหละท่านผู้ชม
กว่าจะรวมกัน
มันก็เป็นไปตาม กฎหมาย ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
วิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญ นะเขาก็จะมีกฎหมายของเขา
อืม
ดังนั้น รวมความแล้วเมื่อวันก่อนเนี่ยคุณปูนาเห็นไหม
ค่ะ
กกต.ก็ยังปัดไปเลยนะ
อืม
ที่มีคนไปยื่นว่าให้กกต.ส่งเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญให้กกต.พิจารณาชงเรื่องเนี่ยนะ กกต.บอกว่า ไม่ไม่รับ
อืม
เพราะ มีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยดรวิษณุเครืองามก็ดูเหมือนจะคาใจกกตอยู่เล็กน้อย
ค่ะ
เพราะว่าทางดรวิษณุเครืองามก็บอกว่ายื่นกกตก็ได้ จะได้ชงเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
จะได้มีข้อมูลอะไรประกอบอย่างนี้นะ
แต่กกตอาจจะมองว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการยื่นซ้ำซ้อนหรือเปล่า
กกตเขาก็จะมีมุมมองของเขา
อืม
อันนี้แหละก็เป็นเรื่องข้อกฎหมายไม่เป็นไรแต่สรุปแล้วคือ คำตอบสุดท้ายเนี่ยก็คืออยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อืมคราวนี้ถ้าเกิดศาลรับปุ๊บเนี่ย ศาลอาจจะมีคำสั่งให้นายกเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ไหม
ได้
อืม
ก็รับไว้พิจารณา ดรวิษณุเครืองามให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้แหละ
ค่ะ
มีการเพิ่มเติมนะ หลายคนก็โอ้เหรอเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ดรวิษณุเครืองามให้สัมภาษณ์ว่ายังไงดูกราฟิกนี้ นะ คือศาลก็มีอยู่สองแนวทางอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือรับไว้พิจารณา หรือไม่รับไว้พิจารณา นะ
อืม
คือไม่รับคำร้องหรือแล้วก็รับคำร้อง
ค่ะ
ในความหมายนี่คือรับคำร้องคือรับไว้พิจารณาท่านผู้ชมนะ อันนี้แหละครับ ทีนี้เรามาดูในกรณีที่ศาลรับคำร้อง นะครับ ศาลรับคำร้อง ศาลก็มีสิทธิ์ที่จะ วินิจฉัยหรือสั่งการได้คุณบุญนา
ค่ะ
อันแรกคือรับโดยไม่ต้อง หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะ คือให้ลุงตู่ทำงานต่อไป ท่านผู้ชมดูตามนี้แหละครับ
ค่ะ
อันนี้เพื่อเขียนกราฟให้มันดูเข้าใจง่ายๆ คือรับแล้วนี่ศาลก็ไม่ไม่ว่าอะไรก็ลุงตู่ทำงานไป
อืม
ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็เป็นนายกเหมือนเดิม เพื่อระหว่างรอรอการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จะสองเดือนครึ่งเดือนครึ่งหรือหนึ่งเดือนก็แล้วแต่ หรือ อีกแนวหนึ่ง ศาลพิจารณารับ คำร้องรับเรื่องเอาไว้ แล้วก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ สั่งหน้าที่อะไรครับคุณบูนา
ก็ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
หน้าที่นายกชั่วคราว
อืม
จนกว่าจะมีคำสั่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้คือฝ่ายค้านเรียกร้องเรื่องนายกนะ
ค่ะ
แต่ดรวิษณุเครืองามพูดเมื่อวานเนี่ยทำให้หลายคนก็ลืมคิดไปว่า
อืม
แต่ว่าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้นะ คือเวลาเราพูดถึงลุงตู่เรามักจะลืมพูดถึงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม
ใช่ค่ะเพราะว่าท่านควบอยู่อีกตำแหน่งหนึ่ง
นี่นะ อ่า
อืมก็คือถ้าหยุดสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของนายกรัฐมนตรีแต่ว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยังคงปฏิบัติภารกิจปกติ
ไปทำได้ถ้าอยากจะทำนะ
อืม
ถ้าไม่อยากทำก็ต้องหาทางว่าไม่ทำ ตามระเบียบต้องปฏิบัติยังไง
ค่ะ
ในกรณีที่สองนี่คือถ้าให้ยุติการทำหน้าที่นายกนะ
ค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยสรสองที่ดรวิษณุเครืองามพูดเมื่อวันศุกร์นะ
อืม
สรสอง สรนี่คือสำนักนายกรัฐมนตรี สรหนึ่งเป็นรหัสของ บิ๊กตู่
ค่ะ
หรือคนที่มาเป็นนายกใครก็ตาม
อืม
คุณปูนาไปเป็นนายกวันไหนเขาเรียกว่าสรหนึ่ง ส่วนรองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งนี่เขาเรียกว่าสรสอง
ค่ะ
ในความหมายนี่คือบิ๊กป้อม
อืม
ดรวิษณุเครืองามก็เลยบอกว่าถ้า สรหนึ่งสั่งให้หยุดถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นเรื่องของสรสองก็คือบิ๊กป้อม
อืม ก็ต้องมาปฏิบัติหน้าที่นายกแทน
ก็มารักษาการนายก
ใช่
นั่นแหละครับ นั่นคือ กรณีที่ศาลรับคำร้อง นะ แต่การต่อมาสมมติ ใช้เวลาเดือนครึ่งหรือหนึ่งเดือน ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า อาศัยตามโน่นนี่นั่น วินิจฉัยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมสมมุตินะ
ค่ะ
สมมติในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยนะ พลเอกประยุทธ์ จบข่าวเลยนะ
อืม
แต่ ดรวิษณุเครืองามบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยสามารถรักษาการนายกได้นะ เข้าใจไหม นึกทันหรือเปล่า ท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจอยู่แล้ว สมมติใน สมมติผมสมมติเล่นๆนะ วันนี้วันที่ยี่สิบ สามสิงหา เกิดวันที่สิบห้ากันยายน สมมติสมมติ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งแล้ว ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่สิงหาคมก็แล้วแต่ นะ ก็เป็นว่าจบพลเอกประยุทธ์นะแต่พลเอกประยุทธ์ สามารถที่จะรักษาการต่อก็ได้
ค่ะ
เพื่อให้มีการคัดเลือกนายกประชุมโหวตนายกคนใหม่กัน เพราะสภายังไม่ครบเทอมเนี่ยคุณปูนา
ใช่ค่ะ
ท่านจะอยู่ก็ได้นะแล้วแต่เลือกแต่ถ้านั้นท่านประยุทธ์บอกว่าโอ้ยผมไม่อยู่แล้ว ก็ให้บิ๊กป้อมมาทำหน้าที่ รักษาการนายกแล้วก็ ประธานรัฐสภาก็นัดประชุมโหวตเรื่องนายกกันต่อไป
อืม
แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่า พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งปีโน่น ปีหกปีหกแปดหรือปีเจ็ดศูนย์น่ะก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็อยู่ต่อไป
อืม
อันนี้นี่เราให้ดูเฉพาะคำ ทำนองว่าถ้าพ้นเนี่ยนะจะเป็นยังไง หรือถ้ารับคำร้องแล้วมันจะออกมาได้กี่แนวเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้แหละครับก็คือเส้นทางแต่ว่าโดยรวมความแล้วนะครับ จริงๆต้องเพิ่มอีกอันหนึ่งว่า ศาลกรณีที่ศาลวินิจฉัยว่าอยู่ต่อได้ก็อยู่ต่อไปอันนี้เราไม่ต้องเขียนเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่รู้ท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจแล้วล่ะแล้วหลายคนนะเราก็โอเคล่ะ
อืม
เราไม่ก้าวล่วงว่าศาลจะวินิจฉัยว่ายังไง แต่โดยรวมความแล้วส่วนใหญ่ก็เชื่อกันว่านะ ถ้าเป็นการ ดูสถานการณ์ทั่วไปเนี่ยคนส่วนใหญ่ ก็ยังเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญน่าจะ น่าจะวินิจฉัยว่าลุงตู่ไปต่อได้
อืม
แต่จะไปต่อถึงหกแปด หรือจะไปต่อจนถึงปีเจ็ดสิบนี่ก็ ก็สุดแท้แต่ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ก็ติดตามกันต่อไป
เดี๋ยวผมจะแอบดูท่านผู้ชมมีคำถามอะไรบ้างนะจะได้ เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ
เดี๋ยวก็จะได้ไปปิดท้ายกันกับเรื่องในมุ้งนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้มุ้งกันแล้วนะคุณสำราญ